สบายดีสบายดีทุกๆคน วันนี้ก็มาพบมาพอกันแล้วช่วงเช้าๆช่วงเช้า วันนี้สิพาไปเบิง หลุมพาไปเบิงหลุมอุโบสถที่เพิ่นขุดไว้ หลุมอุโบสถสิได้ยก เฮ็ดอุโบสถ ไปไปเบิ่งนำการเพิ่นดำเนินการไปหอดไสแล้ว เพิ่นดำเนินการไปหอดไสแล้วไปไปเบิ่งนำกัน นี่คือหลุม หลุมของอุโบสถเรียงกันไปนี่ นี่ทีนี้เพิ่นก็ตัดแล้ว ตัดแล้ว เสาเข็มตัดเสาเข็มล่ะ แยกตัดเสาเข็ม ตัดแล้วตัดแล้วแต่ยังบ่ทันแล้วหมด สร้างเพิ่นก็ดำเนินการล่ะ ดำเนินการแยกตัดเสาเข็มล่ะ ตัดเสาเข็มก็ได้หลายหลุมหลายเข็มแล้ว หลายเข็มเติบแล้ว นี่ก็สงสัยเกือบแล้วละ ยังบ่กี่หลุม ตัดยังบ่กี่หลุม สร้างเมื่อบ้านแน่อยู่แน่ เฮ็ดผู้เดียวสร้างอยู่ผู้เดียวผู้หนึ่งก็เพิ่นเมื่อบ้าน ท่านกลับ กลับมื้อนี้หรือมื้ออื่นบ่จักนะ ผู้เดียวเพิ่นก็ตัดเฮ็ดตัดไปผู้เดียวเพิ่นหลุม นี่ก็ตัดได้หลายหลุมเลยล่ะ ได้หลายหลุมเติบล่ะ ยกขึ้นก็ยกบ่ไหวแล้วผู้เดียวนอน ผู้เดียวบ่ไหวต้องรอหมู่มาซอยยกออก ต้องรอหมู่มาซอยยกออก ตัดได้หลายหลุม การดำเนินการดำเนินงาน ไปนำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเบิ่งตัวเพิ่นตัดเสาเข็ม เพิ่นยัง ยัง ก็ตัดแล้ว ตัดแต่บ่ทันได้ยกออก ต้องมีหมู่ยก ต้องมีหมู่ยกออก ท่านใดที่มีใจใสศรัทธาอยากที่สร้างอุโบสถ อยากสร้างอุโบสถวัดบ้านอังกุลสมใจ ก็ขอเชิญเด้อเชิญ ยังขาดหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ ขาดหลายสิ่งหลายอย่างนี่เพียงแต่ดำเนินงานหลุมเสา อ่า ยังขาดหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ ขอเชิญเด้อผู้มีจิตใจใสศรัทธาทั้งหลาย อยากสร้างอุโบสถ เชิญเชิญเชิญชวน แค่นี้ก่อนเนาะแค่นี้ก่อน ก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนสบายดีสบายดีทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแห้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจสบายดีอยู่ดีมีแห้ง